เสียงอ่านพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยชุด เก้าสิบเอ็ด เล่ม พิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เล่มที่ สามสิบเจ็ด หน้า สี่ร้อยเก้าสิบสอง ถึง สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ปุญญาภิสันทสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ห่วงบุญห่วงกุศลแปดประการนี้ นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ห่วงบุญห่วงกุศลแปดประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ นี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่หนึ่ง นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์เลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข อีกประการหนึ่ง อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ถึงพระธรรมเป็นสรณะ นี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่สอง นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขอีกประการหนึ่ง อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ นี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่สาม นำความสุขมาให้ ให้อารมณ์อันเลิศ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ เพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทานห้าประการนี้เป็นมหาทาน อันบัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศ มีมานาน เป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะ เป็นของเก่า ไม่กระจัดกระจาย ไม่เคยกระจัดกระจาย อันบัณฑิตไม่รังเกียจอยู่ จักไม่รังเกียจ อันสมณพราหมณ์ ผู้เป็นวินยูไม่เกลียด ทานห้าประการเป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ละปาณาติบาต งดเว้นจากปาณาติบาต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้งดเว้นจากปาณาติบาต ชื่อว่าให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้ ครั้นให้ความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้แล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัย ความไม่มีเวร ความไม่เบียดเบียนหาประมาณมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นทานประการที่หนึ่งที่เป็นมหาทานบัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศมีมานานเป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะเป็นของเก่าไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายอันบัณฑิตไม่รังเกียจอันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวินยูไม่เกลียดดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่สี่อีกประการหนึ่งอริยสาวกละอทินนาทานงดเว้นจากอทินนาทานดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้งดเว้นจากอทินนาทานชื่อว่าให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้ครั้นให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้แล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนหาประมาณมิได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นทานประการที่สองที่เป็นมหาทานบัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศมีมานานเป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะเป็นของเก่าไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายอันบัณฑิตไม่รังเกียจอันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวินยูไม่เกลียดดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่ห้าอีกประการหนึ่งอริยสาวกละกาเมสุมิจฉาจารงดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้งดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารชื่อว่าให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้ครั้นให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้แล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนหาประมาณมิได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นทานประการที่สามที่เป็นมหาทานบัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศมีมานานเป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะเป็นของเก่าไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายอันบัณฑิตไม่รังเกียจอันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวินยูไม่เกลียดดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่หกอีกประการหนึ่งอริยสาวกละมุสาวาทงดเว้นจากมุสาวาทดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้งดเว้นจากมุสาวาทชื่อว่าให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้ครั้นให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้แล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนหาประมาณมิได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นทานประการที่สี่ที่เป็นมหาทานบัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศมีมานานเป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะเป็นของเก่าไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายอันบัณฑิตไม่รังเกียจอันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวินยูไม่เกลียดดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่เจ็ดอีกประการหนึ่งอริยสาวกละการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้งดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทแล้วชื่อว่าให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้ครั้นให้ความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนแก่สัตว์หาประมาณมิได้แล้วย่อมเป็นส่วนแห่งความไม่มีภัยความไม่มีเวรความไม่เบียดเบียนหาประมาณมิได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นทานประการที่ห้าที่เป็นมหาทานบัณฑิตพึงรู้ว่าเป็นเลิศมีมานานเป็นเชื้อสายแห่งพระอริยะเป็นของเก่าไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายอันบัณฑิตไม่รังเกียจจักไม่รังเกียจอันสมณพราหมณ์ผู้เป็นวินยูไม่เกลียดดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นห่วงบุญห่วงกุศลประการที่แปดนำสุขมาให้ให้อารมณ์อันเลิศมีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์ย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขดูก่อนภิกษุทั้งหลายห่วงบุญห่วงกุศลแปดประการนี้แลนำสุขมาให้ให้อารมณ์อันเลิศมีสุขเป็นผลเป็นไปเพื่อสวรรค์เป็นไปเพื่อสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขจบปุญญาภิสันทสูตรที่เก้าอรรถกถาปุญญาภิสันทสูตรที่เก้าปุญญาภิสันทสูตรที่เก้ามีวินิจฉัยดังต่อไปนี้บทว่าทานานิได้แก่เจตนาทานความของบทมีอาทิว่าอัคคัญญานิดังนี้กล่าวไว้แล้วในหนหลังนั่นแล จบอรรถกถาปุญญาภิสันทสูตรที่เก้า